สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาซื้อกับข้าวจ้ะ ลงไปดูจ้ะพี่น้องว่ามีอะไร มีอะไรบ้าง กล้วยบ้านเฮา
หมูสี่ไม้หน่อยค่ะ
แผ่นเป็นตาแซ่บแท้ ไส้กรอกจักบาทจ้ะเนี่ย
แพ็คละ 50
ไส้กรอก มื้อนี้บ่มีแกงด้วยนี่นะ
บ่มีแกงแม่ เฮ็ดไว้ก็บ่มีผู้ซื้อมื้อนี้ เตี้ย กินแต่ปลา เบิ่งข่อยป่นไว้ยังบ่ได้
ปลาหลาย ปลาหลายเด้
แม่น
จะกินอีหยังเนาะบัดนี้ แหนมบ่มีติดนะคะ
คิดว่าเพิ่นสิมีเงินทอนบ่นี่
คิดว่าเพิ่นสิมีอยู่
บ่ได้ บ่ได้ เดี๋ยวทอนตังค์ให้เพิ่นแล้วก่อนมื้อวานค้างไว้
เอาเดี๋ยวเจ้าค่อยทอน เอาซั่นค่อยซื้อใหม่
ค้างเพิ่นไว้ 100 หนึ่ง ค้างเงินทอน
อันนี้ส้มหยังจ้ะ
ส้มเนี้ย
เป็นแบบนี้เห็นบ่
จ้ะ
เอาหวานด้วย อันนี้อันน้ำยา
น้ำยา
น้ำยาอันนั้นติ
ไปหาปลาเจ้ ให้อายุ
เดี๋ยวยังอีกร้อยหนึ่งมาหากัน
นี่ละจะเอานี่ละ มีกับข้าวอยู่
เอาเงินร้อยเขาขึ้นมา อ่ะ ไป ถ้าเด็กมีก็จะได้คิดเอา
คือบ่ใบน้อยให้หนู
แลกให้เอา
อันนั้นพอร้อยวะน่ะ
พ่อ แลก ข่อยย่านข่อยบ่มีทอนให้เพิ่น
เอาเตะเอา
เพราะว่าข่อยเอาใบร้อยเพิ่น ข่อยย่านข่อยบ่มีทอนให้เพิ่น
เอา เจ้าเอาไปบัดเนี่ย
อันนี้
30
30 บาทจ้ะ
อันนั้นกันไปกันมาแต่อีกมาแต่เงินไม่ใช่ของใครแต่เนี่ย มีชูรสป่ะจ้ะ
บ่จ้ะ
เอาใส่อันกะมังไป อันน้ำเข้านั่นเบิด
เออ ฝนตกแฮงหลาย
ว่าสิพากันไปหาปลามื้อนี้ล่ะ กำลังสิไปเนี่ย ไปส่องเบิ่งจักคราว <laughs> เพิ่นว่ามันเป็นตาม่วนน่ะนะ เพิ่นว่าคือเอาบุญ
เจ้าหากลางคืนว่ามันม่วนปาน
แล้วบ้านอยู่นั่น
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ว่าซั่นว่า
แล้วว่าเพิ่นได้สามถุงปุ๋ยผัวพะนะ เป็นตามันแทนดอก ว่าไปอัน เพิ่นว่าเพิ่นเอาบุญดอกว่าซั่น เลยอยากไปเบิ่ง เลยอยากไปเห็น
การรถคันที่ปาดหน้า
ไปหาปลาจ้ะพี่น้อง
ส่งเสริมพฤติกรรมการขับ
ไปเบิ่งเพิ่นหาปลาจ้ะ
เพราะหากรถแท็กซี่คันที่ถูกโบกครั้งแรกเกิดเบรกไม่ทัน อาจเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชน และสร้างปัญหาการ กรมการขนส่ง
ซื้อกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
ขับรถประมาท ไม่ปลอดภัย จดรายละเอียด
ไปซื้อไก่ย่าง
วันเวลาเกิดเหตุ แจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสาร
ไม่มีแนวให้กินเลย
1584 ตลอด 24 ชั่วโมง ร่วมใจขับรถอย่างมีวินัย ใส่ใจมาตรฐานการให้บริการรถโดยสารสาธารณะค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม
รู้รักภาษาไทย โดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสถาน และ
วัดฝนตกอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
คำว่าอาเศียรวาทหรืออาเศียรวาทตอนที่ 2 คำว่าอาเศียรวาทหรืออาเศียรวาทมักใช้ถ้อยคำเป็น
เบิ่งคนฝนตกทางจื้นดูจ้ะพี่น้อง ซื้อกับข้าวแล้วก็ไปทำงานต่อจ้ะ ไปหาปลา ไปแวะเบิ่งเพิ่นหาปลาจ้ะพี่น้อง รอชมนะจ๊ะ รอชมคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ